น้อง
ทำไม
ลองเพลงคู่กับพี่สักเพลง
ไม่ต้องร้อง
จะเป็นการรังเกียจไหม
ไม่ต้องร้องอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอเพลงใหม่เลยนะ
เฮ้ย ได้เลย
เพลงใหม่เลยนะ
ได้
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
เฮิดอายโอ้เพราะว่าเอา
อายคนชั้นสูง เจ้ามนุษย์ยงอายมนกเจ้า
สาสวา บ่เว้า ละ
บ่นเหี้ย ว้าวจังสัน ก็ให้ยืนยันได้ บอดน้องนาง
พูดอาย มัน ตาย
หอมแก้มอายได้บอก
ว้ายกันติตายตาย เนาะ เจ้า ไทย
เห็นหมดละเจ้าบ่ฮักกันเฮียทีบซะ ยังบ่กล้า
น้องหอมได้ ได้ไหม ได้
เดินจะเบลจะบุย ที่บ้านอยู่ที่บ้า หายพาเลยว่าต่างกูไปไหนเนี่ย
พี่ไม่ต้องพูดเลยวะ ไม่เอาแล้ว
หนู ไม่เอาเหรอ
ไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบพี่ละ
รุนแรงอ่ะ
พี่ชอบรุนแรงกับ
หนู
โอ๊ยแมวอะ
มาคุยกันดีๆดีๆ
ไม่ ดิดฟาดนะ
มาคุยกัน
มันเป็นอะไร
มาคุยกันเร็ว
ไม่
เร็ว
เว้ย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 
เริ่มคันอีกแล้วครับ
มาคุยกัน
แมวอะ
นิดนึง
นี่หนูไม่ชอบไปเลยอะไอคนเนี้ย
อุ้ย คันอะ
มันคันใช่ปะ
โอ้โห
มาคุยกัน อุ้ยคันอะ
เนี่ยเหม็นเหม็นจริงเหม็นจริง ไอเนี่ยเหม็นจริง เหม็นจริงไอนี่กูไม่มุก
วันนี้ท้องเสีย วันนี้ท้องเสีย
เอานี่เอานี่กูเตรียมมาให้มึงนี่เอา ขี้ไม่หยุดดิเอาใส่ไว้ ดันไว้
นุ่น นุ่นนุ่นเบลอายเขา
มึงอย่าทะลึ่งใหญ่แล้วนะมึงน่ะ พี่ เดี๋ยวหันไป เดี๋ยวเอาเดี๋ยวโดนกูน่ะ
มาคุยกันเร็ว
ย่า
เร็ว ทีหนึ่ง
นับ1 ถึง3หันไปแล้วหอมแก้ม แค่นั้นน่ะ
หายไปเลยจริง
มึงทำอะไรอีกแล้ว
คันอ่ะ
อีสกปรก เออแล้วมึงท้องเสียด้วยวันเนี้ย
เดี๋ยวคืนนี้กูก็ซ่อมเองอ่ะ
ทุเรศทุรัง
มาคุยกัน
หนึ่ง ไอ้เบลไอ้ จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยมึงทำจริงปะเนี่ย
บ้าใครจะมาเล่นเงินน่าเกลียด ไม่มีหรอกคนดูเยอะแยะไม่กล้าเล่นหรอก
เหม็นจริงเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหม็นคือขี่น้อยนี่
ให้มานี่
สอง
วาย
แล้วครับ
เดี๋ยวไปเจอถูฟาดหน้าแน่ สาม
อ้าวเฮ้